สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการดูไพ่ทาโร่แล้วก็การอ่านดวงดาวโดย Jasmine J นะคะ ตอนนี้มาถึงในส่วนของชาวพฤษภนะคะ ในเดือนมีนาคมของ สองห้าสอง สองห้าหกสอง นี้นะคะ โอเค วันนี้มาพร้อมเฟอร์มาไม่เวอร์เนาะได้อยู่นะ มา ก็เริ่มกันนะคะ ชาวพฤษภตั้งแต่วันที่หนึ่ง หนึ่งมีนาคมนะคะ ดาวศุกร์เข้าสู่ในเรือนที่ เก้า ของคุณนะคะ ในเรื่องของการเงินเนี่ย จันก็มองว่ามันมีโอกาส เขาเรียกว่ามีคนให้มา มีการสร้างความสำเร็จนะคะ งานอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับพวกวงการบันเทิง งานที่ต้องขาย ขายหน้าขายตา หรือว่าเป็นลักษณะของความสวยความงาม หรือจะเป็นลักษณะการทำงานเบื้องหลังก็ได้นะ ที่อยู่ในวงการบันเทิง หรือตัวเลข หรือแฟชั่น หรือ finance นะคะ ตรงนี้จะค่อนข้างออกมาได้ดีมากๆนะคะ ทำได้ดีนะคะ มีชื่อเสียงได้ แล้วก็ถ้าว่าในเรื่องความรักเนี่ย ก็มีโอกาสได้เจอจากการทำงาน แล้วตัวเองมีคนรู้จักเพิ่มมากขึ้นอะไรทำนองนี้ ช่วงวันที่ ห้า มีนาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนะคะ ดาวพุธเดินถอยหลัง แล้วเดินถอยหลังเนี่ยอยู่ในเรือนที่ เรือนที่ สิบเอ็ด ของคุณนะคะ ช่วงเรือนที่ สิบเอ็ด เนี่ยเกี่ยวข้องกับเพื่อน เกี่ยวข้องกับ connection เกี่ยวข้องกับการทำงานเป็นทีมนะคะ ดาวพุธเป็นดาวแห่งการติดต่อเจรจานะคะ สื่อสาร เวลามันเดินถอยหลัง คุณมีโอกาสได้เจอกับเพื่อนเก่าๆ คนเก่าๆ หรือว่าคนที่ทำงานเก่าๆ มีโอกาสได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือว่าเป็นลักษณะของการ การได้กลับไปทำงานกับคนในองค์กรเดิมๆแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ แล้วก็พอวัน แล้วก็ต้องบอกนิดนึงว่าช่วงที่ดาวพุธเดินถอยหลังเนี่ย หลายๆคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยคิดถึงอดีต หรือว่าเป็นลักษณะความคิดที่ค่อนข้างจะทบทวน เหมือนย้ำคิดย้ำทำเป็นพิเศษนะคะ หก มีนาคมนะคะ ตรงนี้ยูเรนัสเข้าสู่ในเรือนที่ หนึ่ง เรือนตัวเอง กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ ความรู้สึกสับสนวุ่นวายใจนะคะ คือมันเดินหน้าถอยหลังมาสักพักแล้ว แล้วตอนนี้มันกลับมา ต้องบอกว่าชาวพฤษภมันมีโอกาสได้ไปทำอะไรที่แปลกใหม่นะคะ เกี่ยวข้องกับการศึกษาวิทยาศาสตร์ โหราศาสตร์ นวัตกรรมหรือเปล่า หรือว่าเกี่ยวข้องกับการทำ ไอ ที เพิ่มมากขึ้นหรือเปล่า หรือถ้าไม่อย่างนั้นนะ จะพูดว่าเหมือนกับได้ทำอะไรที่มันแปลกใหม่ ได้ไปผจญภัย ไปทำสิ่งที่มันไม่เคยทำมาก่อนแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกันเนาะ หก มีนาคมนะคะ นิวมูนเกิดขึ้นในเรือนที่ สิบเอ็ด นะคะ ก็ต้องบอกว่ามีโอกาสได้เจอสังคมใหม่ๆ แปลกๆ ใหม่ๆ เอ่อ เพื่อนกลุ่มใหม่ เพื่อนของเพื่อน หรือว่าการได้ไปทำงานร่วมกับทีมใหม่ๆ แบบเนี้ยก็ได้เหมือนกันนะ แล้วก็ เจ็ด มีนาคม ดาวพฤหัส พฤหัส semi-square พลูโต มีโอกาสได้เงินนะ มีโอกาสได้เงินจากการที่ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เดินทางจากเหมือนกับสมมติอาใครที่อยากจะไปเรียนต่อต่างประเทศ หรือว่าเรียนต่อระดับสูงปริญญาเอกต่างๆเนี่ย ถ้าขอทุนเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ แต่ว่าออกแนวต้องใช้ความพยายามนะคะ เยอะเป็นพิเศษ รวมไปถึงการลงทุนต่างๆ ที่ผ่านโซเชียลออนไลน์ต่างๆเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ แต่มันไม่ใช่เป็นลักษณะของการนอนมาเนาะ มันแบบเหมือนต้องพยายามเยอะนิดนึงทำนองนี้นะคะ แล้วก็พอตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ย วันที่หนึ่งมีนาคมจนถึงสิบเก้ามีนาคมเนี่ยดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนที่สิบเอ็ด เดือนนี้อาจารย์มองว่ามันเป็นลักษณะของการการได้เจอคนใหม่ๆคนแปลกๆใหม่ๆนะ เจอเพื่อนของเพื่อนเข้าสังคมเพิ่มมากขึ้นได้มีการผูกมิตรใหม่เหมือนว่าบางทีบางคนอ่ะได้ไปเรียนคอร์สอะไรเพิ่มเติมหรือว่าไปสัมมนาไปทำงานแล้วมันมีโอกาสได้รู้จักคนเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะเป็นลักษณะของการตั้งเป้าหมาย long term goal นะคะ goal เป้าหมายระยะยาวของคุณเนี่ยเหมือนคุณได้วางแผนเอาไว้ว่า ห้า ปีนี้จะไปทิศทางไหน สิบ ปีนี้จะไปทิศทางไหน จะซื้อบ้านซื้อรถอะไรก็แล้วแต่นะ มันเหมือนมีโอกาสตรงนี้เกิดขึ้นอ่ะ เออ แล้วพอหลังจากนั้นไป ยี่สิบ มีนาคมไปถึงสิ้นเดือนเนี่ย ดาวอาทิตย์เข้าไปสู่ในเรือนที่ สิบสอง ต้องบอกว่าชาวพฤษภบางคนจะค่อนข้าง พลังงานตก ออกแนวเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ ออกแนวแบบไม่สุงสิงกับใครนะคะ ทำอะไรเบื้องหลัง ภาวะระวังภาวะซึมเศร้านิดนึงนะคะ แล้วก็เป็นเหมือนกับจังหวะที่เขาเรียกว่าอะไรอะ ทำ ทำอะไรเบื้องหลังอะ วางแผนทำ รีเสิร์ช นะคะ แล้วก็เหมือนกับ เอ่อ เป็นการปิดทองหลังพระไปช่วยเหลือคนอื่น ทำนองเนี้ย เป็นการทำการกุศล การกุศลเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะ แล้วก็ โอเค น่าจะโอเคอยู่นะ ในเรื่องของดวงดาวนี้ ถ้าถามในเรื่องของ สุขภาพเนี่ย เดี๋ยวนะ อังคารอยู่ไหนนะ มันเหมือนเป็นจังหวะออกแนวออกออกแรงอะ เจอคนเพิ่มมากขึ้นอะ แล้วพอหลังพลังงานตกแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกัน อังคารที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ อยู่ใน ฉันขอเช็คนิดนึง เรื่อง สุขภาพ คือปลายเดือนเนี่ยพลังงานตกแน่นอนอ่าแต่ว่า ช่วงต้นเดือนเนี่ยเหมือนกับว่าตัวเอง ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงยี่สิบเนี่ย ค่อนข้างจะเป็นจังหวะ แอคทีฟ มีพลังงานเหลือล้นนะ บางคนมีโอกาสได้ดูแลตัวเองมากออกกำลังกายนะคะ ได้ แล้วก็เป็นจังหวะที่ได้พาตัวเองไปเจอคนอะ เจอเพื่อนฝูงมากยิ่งขึ้นอะ เออแต่ว่าพอหลังวันที่ ยี่สิบ ไปเนี่ยแสดงว่าบางคนอาจจะแบบพลังงานตกแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของ ความรักก็มีโอกาสได้เจอนะคะ จากคนที่ในสายวงการการทำงานด้วยกันเนี่ยนะคะ หรือว่า บางคนมีคนรู้จักเพิ่มมากขึ้น ก็มีคนเข้ามา โดยมากน่าจะมาจากการทำงานมากกว่านะคะ แล้วก็ในส่วนของการงานเนี่ย ลุย จะพูดว่าลุยเลยก็ได้ ช่วง ยี่สิบ ช่วง ยี่สิบ วันแรกอะจะมีไอเดียเยอะเป็นพิเศษ แต่เนื่องด้วยว่าดาวพุธเดินถอยหลัง บางคนอาจจะไปทำโปรเจกต์กับคนเก่าๆ เพื่อนเก่าๆ หรือว่าเอาโปรเจกต์เก่าๆเนี่ยกลับมาทำกลับมาคิดก็ได้เหมือนกัน แล้วแจงก็มองว่าเนื่องด้วย ดาวอาทิตย์มันอยู่ในเรือนที่ สิบสอง ของคุณเนาะ จังหวะนี้อาจจะเป็นจังหวะของการวางแผนอะไรเงี้ยมากกว่า เป็นจังหวะคิดคิดทำนองเนี้ยเยอะ ถ้าจะดีจริงๆอ่ะเหมือนกับได้นำผลงานออกสู่ที่สาธารณะได้ launch โปรเจกต์ใหม่ๆอีกทีนึง น่าจะเป็นช่วงแบบปลายปลายเมษาไปแล้วนะคะตรงนี้บอกเผื่อไว้ก่อนเนาะ เผื่อใครจะวางแผนทำอะไร จังหวะนี้ก็ลองทำการตลาดคิดวางแผนไปก่อนก็ได้เหมือนกันนะ ตรงนี้ อืม The Sun นะคะ เวอร์ไม่เวอร์ไม่ตอนนี้รู้สึกว่าอึดอัดนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปต้องถอดละ เฟอร์ กันหนาวไม่ได้ช่วยอะไรนะคะ รู้สึกอึดอัดมาก The Sun นะคะ มาพร้อม King of Wands นะคะ ความสำเร็จต่างๆเข้ามานะ มีชื่อเสียง มีคนรู้จักเพิ่มมากขึ้นนะคะ ตรงนี้ถ้าทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์นะคะ เกี่ยวข้องกับการเรียนต่อ การสื่อสาร ติดต่อสื่อสารต่างๆเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ เหมือนกับว่าคุณได้เปลี่ยนแนวอะเปลี่ยนแนวทางชีวิตได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาที่ค่อนข้างจะเยอะนะเออแล้วก็ถ้ามีโอกาสเข้ามาเนี่ยขอให้รับเอาไว้นะคะ เรื่องงานสมัครงานเนี่ยมีโอกาสที่จะได้นะ แต่ว่าตัวเองคือถ้าที่ผ่านมาเหมือนกับช้าเฉื่อยอะไรต่างๆนานานะ เดือนนี้ไปสัมภาษณ์เนี่ยถ้าช่วง ยี่สิบห้า ห้าถึงยี่สิบห้าเนี่ยมันเหมือนกับรอคอยคำตอบอะ อ่ะไพ่เพื่อนเก่าก็มา รอคอยคำตอบแล้วมันจะช้ามันจะเหมือนกับไม่ได้ตามที่คุณต้องการนะคะแต่ว่าถ้าเขาจะประกาศผลหรืออะไรต่างๆเนี่ยเหมือนกับ ก่อนต้นเดือนอ่ะห้าถึงยี่สิบห้ามีนาคมอ่ะเป็นจังหวะเหมือนแผนเลื่อนนัดเอาไว้ก็ไม่มาทำนองนี้นะคะบอกว่าจะมาเรียกสัมภาษณ์ก็เฉยอะไรเงี้ยนะคะเออแต่พอหลังจากนั้นมาเนี่ย มันมีโอกาสสำเร็จเกิดขึ้นได้เจนก็มองว่าคุณมีโอกาสที่จะได้ทีนี้เป็นจังหวะที่คุณจะลังเลและว่าเออเอายังไงจะเอาหรือไม่เอาดีนะคะก็เข้าใจว่าถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ยคุณก็น่าจะมีคู่แข่งเยอะอะไรเยอะนะแต่ว่ายังไงเสียคุณก็สามารถที่จะทำได้สำเร็จนะคะสิบ ถ้วยมาพร้อมกับสามดาบนะคะบางทีอ่ะไม่แน่ใจว่าครอบครัวมีปัจจัยกับในเรื่องของการตัดสินใจครั้งนี้หรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักเลยนะคะมันมีเหตุเข้ามาแล้วก็เข้าใจว่าความเสียใจความไม่ได้ดังใจเนี่ยมันมีอิทธิพลมาจากคนในครอบครัวนะคะ แล้วก็ถ้าคุณจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะแล้วคุณรู้สึกว่าเออการตัดสินใจครั้งนี้ค่อนข้างจะมีอุปสรรคกับตัวคุณเยอะๆนะเขาบอกว่าให้ใช้เซนส์ตัวเองในการตัดสินใจมันมีทางเลือกเข้ามาแหละเออแต่ว่าคุณรู้สึกว่า เหมือนกับมีคู่แข่ง เราจะได้ไม่ได้เนี่ยคุณลองใช้ gut feeling ของคุณเองก็ได้ว่าเฮ้ยคุณน่าจะได้ไหมถ้าคุณคิดว่าคุณน่าจะได้เนี่ยลุยหน้าเลยทำได้นะคะตรงนี้ไพ่แปดถ้วยเป็นลักษณะของการ ออกไปตามหา partner ของคุณนะคะบางคนรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะทำอะไรใหม่ๆนะคะมีโอกาสได้กลับไปตามหาแล้วไพ่ถ้วยสองถ้วยเกิดขึ้นก็คือมันเหมือนมี partner เข้ามาหาคุณได้ได้ไพ่หกถ้วยเกิดขึ้นด้วยเขาจะได้ด้วยว่าหมายความว่าคุณมีโอกาสที่จะได้กลับไปทำอะไรกับคนเก่าๆงานเก่าๆภูมิลำเนาเก่าๆแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะ เข้าใจไหมเอ่ยที่พูดไป เข้าใจไหม มันเหมือนคุณอยากจะทำอะไรใหม่แต่ว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่คุณจะทำอ่ะมันเป็นโปรเจกต์เก่าที่คุณเคยทำมาแล้วหรือว่าทำร่วมกับเพื่อนเก่าๆแบบนี้ก็ได้เหมือนกันไพ่ตรงกลางคุณเนี่ยได้ไพ่ The Sun นะคะเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในเจ็ดสิบแปดใบนะคะโอกาสความสำเร็จชื่อเสียงมาเต็มๆเลยแล้วก็ไพ่จบของคุณก็คือได้ไพ่หกถ้วยเข้าใจว่าสิ่งความสำเร็จนี้มันมาจากคนที่คุณเคยรู้จักมาแล้วหรือว่างานก็แล้วแต่ที่คุณเคยทำมาแล้วมากกว่าทำนองนี้นะโอกาสใหม่ๆมีโอกาสเข้ามานะคะสองเหรียญเกิดขึ้นเป็นภาวะลังเลใจเอายังไงดีจะไปทิศทางไหนดีนะคะแล้วก็ถามเรื่องงานเนี่ยได้ไพ่ King of Wands เข้ามายังไงคุณก็สำเร็จเยอะอยู่แล้วนะคะเออแล้วก็ตัวเองอาจจะเป็นจังหวะที่ต้องไปอบรมสัมมนาหรือว่าเพิ่ม level skill ของตัวเองให้มันเพิ่มมากขึ้นนะทักษะของตัวเองนะแล้วก็ อาจจะต้องนำเสนอตัวเองเพิ่มมากขึ้นหรือว่าเป็นการโฆษณาตัวเองเยอะหน่อยนะคะในส่วนของเวลานี้นะทีนี้ถ้าถามในเรื่องของการงานจันขอไพ่สรุปหนึ่งใบ แป๊บหนึ่งนะ นะคะ ห่างหายไปหลายวันเลยนะคะ ช่วงนี้ ช่วงนี้ยุ่งนะคะ อ่ะ มา งานนะคะ ตรงนี้โอกาสใหม่ๆเข้ามาอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรยังไง เรื่องการเงินก็มีโอกาส มี มีโอกาสที่จะได้เงินเข้ามานะคะ ใครอยากลองเสี่ยงโชคก็ลองดูนะ มีโอกาสนะ เพราะว่าปีนี้ทั้งปีบอกไปแล้วว่าดาวพฤหัสอยู่ในเรือนที่แปดของคุณ ในเรื่องของการเงินที่เป็นเงินคนอื่นเนี่ย ออกแนวดีนะคะ เนี่ยไพ่หนึ่งเหรียญ แล้วก็ไพ่ Queen of Cups นะคะ อาจจะได้โอกาสในการสร้างเงินเนี่ยมาจากคนที่เป็นผู้หญิง คุณแม่หรือว่าคนที่ดูโตกว่าคุณเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของ การเรียนนะคะ เหมือนต้องลุยอ่ะ ต้องสู้หน่อยอ่ะ ต้องขยันติดต่อ ขยันพูดคุยอ่ะ ขยัน present ตัวเอง พูดกับอาจารย์ที่ปรึกษา หรือว่าพูดกับเพื่อนนิดนึง หรือว่าถ้าคุณต้อง present อ่ะ คุณต้องเหมือนฉวยโอกาสนี้ทำเองอะไรเองอ่ะ ต้องออกแนว present ตัวเองเยอะๆหน่อยทำตรงนี้นะคะ แล้วก็สุขภาพ ได้ไพ่ Prince of Wands จริงนะคะ หมายความว่าที่บอกไประหว่างเดือนน่ะหนึ่งถึงยี่สิบเนี่ย คุณน่าจะดูแบบมีพลังวังชาทำงานเยอะเป็นพิเศษ แต่พอเลย ยี่สิบ ไปแล้วเนี่ย เนื่องด้วยว่าดาวอาทิตย์ไปอยู่เรือนสิบสองเนี่ย เจนเข้าใจว่าน่าจะเป็นจังหวะพลังงานหมดนะคะ ถ้ายังไงต้องระวังตัวเองนิดนึง บางคนจะแบบเก็บเนื้อเก็บตัวมากเป็นพิเศษ หรือว่าเป็นภาวะซึมเศร้าได้นี่ให้ระวังนิดนึงเนาะ แล้วก็ในเรื่องความรักก็ คือ ไพ่เดอะซันเกิดขึ้น มันมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาที่ดีมากสำหรับตัวคุณนะคะ ที่ผ่านมาได้ไพ่สามดาบเกิดขึ้นก็ต้องบอกว่า บางคนเนี่ยมีโอกาสที่จะอกหักเสียใจหรือว่า เข้าไปรับรู้อะไรบางอย่างที่ทำให้ตัวเองไม่สบายใจนะ ถ้าเป็นจังหวะที่ห่างกับใครบางคน ห่างกับคนรักเนี่ย จังหวะการวนกลับมาในชีวิตเนี่ยค่อนข้างจะมีนะคะ ได้ไพ่หกถ้วย สิบถ้วยเกิดขึ้น การกลับมาของคนรักเก่ามีโอกาสนะคะ แต่ถ้าใครบอกว่าเฮ้ยคนเก่าไม่เอาแล้ว เอาคนใหม่นะคะ ลองดู แต่เข้าใจว่าตัวคุณ ในส่วนของพฤษภบางคนเนี่ยอาจจะแบบกันไม่ให้คนเข้ามา เท่าไหร่นะคะ ช่วงเวลานี้นะ เหมือนตัวเองต้องการออกไปตามหาใครสักคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่ คนนี้แหละแบบ คุณสมบัติครบแล้วนะ ติ๊กถูกหมดทุกข้อแล้วทำนองนี้นะคะ แต่ตามหน้าไพ่เนี่ยมันมีคนเข้ามาให้คุณต้องลังเลใจนะคะ ก็คือคนธาตุไฟกับลมนะคะ หลักๆนะคะ เมษสิงห์ธนูหรือว่าเมถุนตุลกุมนะคะ ตรงนี้ก็ลองดูนะคะ หรือว่าถ้าใครคบมาสักพักแล้วความรักไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะ ตรงนี้โอกาสแบบแต่งงานเกิดขึ้นก็ได้เหมือนกัน แล้วก็จะมีบุตรก็ได้ มั่นหมายก็ได้เหมือนกันเนาะ Release your ex นะคะ คือแค่คุณปล่อยคนเก่าๆไปเนี่ย โอกาสใหม่ๆของคุณจะเข้ามาค่อนข้างจะเต็มไปหมดเลย แล้วก็ มันมีโอกาสคนใหม่เข้ามา เขาบอกว่าคุณปล่อยคนเก่าไปก่อนทำนองนี้ดีกว่านะคะ แล้วก็ บางทีคนที่เข้ามาอาจจะเด็กกว่าคุณก็ได้นะคะ ลองดูนะคะ เผื่อว่าจะได้เจอแล้วก็ศึกษากับใครที่มันเหมาะกับตัวเองมากกว่านะคะ โอเค ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ มีความสุขมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ